ค่ะสำหรับบรรยากาศการเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็มาท่องเที่ยวของประชาชนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอุบลราชธานีในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะก็เป็นไปด้วยความคึกคักแล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มเหมือนเช่นทุกๆปีที่ผ่านมา การเดินทางในช่วงวันหยุดยาวของประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ดูหนาตาและยังคงทยอยเดินทางกันอย่างต่อเนื่องทั้งสถานีรถไฟแล้วก็สถานีขนส่งผู้โดยสารไปกันที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีกันก่อนค่ะทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้จัดขบวนรถเสริมบริการประชาชนจากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดอุบลราชธานีโดยได้เพิ่มขบวนรถไฟทั้งไปและกลับเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการและก็มีการอำนวยความสะดวกและก็ดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ในส่วนของสถานีขนส่งผู้โดยสารทางสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้จัดรถเสริมเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนเช่นกันโดยได้เสริมรถทั้งไปและกลับตั้งแต่ช่วงวันที่ 29 ธันวาคม 2561 ไปจนถึงวันที่ 2 มกราคม 2562 โดยคาดว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างค่ะนอกจากนี้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดก็ได้ดูแลความเรียบร้อยโดยการตรวจวัดแอลกอฮอล์ของผู้ขับรถทุกคนโดยที่สถานีขนส่งก็จะมีจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ของผู้ขับรถค่ะคือถ้ามีแอลกอฮอล์ก็จะไม่สามารถออกรถได้และก็จะมีการตรวจอุปกรณ์ส่วนควบประจำรถโดยนักศึกษาจากโครงการอาชีวะอาสามาช่วยด้วยไม่ว่าจะเป็นไฟกระจกถังดับเพลิงประตูฉุกเฉินยางและก็เข็มขัดนิรภัยเพื่อให้การใช้งานเป็นไปอย่างสมบูรณ์ที่สุดทางด้านนายธีรกุลแก้วสุวรรณขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้กล่าวถึงมาตรการในการบูรณาการงานร่วมกันของหลายหน่วยงานในการที่จะอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัยให้กับประชาชน
ครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับทางสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลนะครับได้ร่วมกับ ฝ่ายความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะครับเพื่อมาดูแลความเรียบร้อยในสถานีขนส่งผู้โดยสารซึ่งอาจจะมีการลักลอบขนยาเสพติดหรือการกระทำความผิดกฎหมาย เราบูรณาการร่วมกันนอกจากนั้นแล้วสถานีขนส่งผู้โดยสารนี่ก็จะมีการตรวจ รถตรวจคนนะครับมีการสแกน รถนะครับดูอุปกรณ์ส่วนควบนะนอกจากนั้นแล้วเราเปิดศูนย์คุ้มครองผู้โดยสาร 1584 ประชาชนที่เดินทางโดนเอารัดเอาเปรียบจากการเก็บค่าโดยสารเกินก็ดีการขับรถไม่สุภาพก็ดีการใช้วาจาไม่ดีก็ดีนะฮะก็สามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์ 1584 ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารได้ตลอดเวลานะครับ นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีทางสาธารณสุขเข้ามาช่วยในการ ช่วยเหลือผู้ป่วยยามฉุกเฉินนะครับก็จะบูรณาการร่วมกันในช่วงเทศกาล
นอกจากนี้ยังมีการตรวจหาวัตถุระเบิดยาเสพติดจากทั้งหน่วยงานทหารตำรวจเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายแล้วก็อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนได้ทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนอุ่นใจในการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะและถ้าผู้โดยสารได้รับการบริการที่ไม่เหมาะสมถูกเอารัดเอาเปรียบเก็บค่าโดยสารเกินจริงหรือคนขับขับรถโดยสารเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและอาจทำให้เกิดอันตรายได้ก็สามารถแจ้งมาทางสายด่วน1584ได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางของจังหวัดอุบลราชธานีอย่าลืมค่ะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์ได้ทุกครั้งที่ขึ้นรถต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทุกที่นั่งง่วงก็จอดพักและถ้าดื่มแอลกอฮอล์ต้องอย่าขับค่ะ